แท็บ member ของเราในเดือนนี้ผมขอบคุณคุณพจน์พิสนภูนะผมคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้าย คุณ Dark Horizon นะครับผมและคุณเลนซิฟซีมากที่สนับสนุนเราในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สอง สอง สาม สองโอเคกูเริ่มกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เปลี่ยนสอง
อะไรวะเนี่ย ว่าวันนี้ไม่มีดวงจริงวะ
ไม่ใช่วันของกรู
เออ เหนื่อยใจโอ้โหจั่วข้างนอก
โอ้ยกูก็เหนื่อย
อะไรวะเนี่ย
กูเริ่มนะ
อืมเอาเลย
เริ่มจบ โลมาริโอจบ
จั่วจั่ว แปดพัน
เข้า
ชี้พลัง
หนึ่งโอ้ยเดี๋ยวฮะกูมังกรกู
รอฮิวไงรอรอฮิวเดี๋ยวก็ลงไง
ไปหมดแล้วเหี้ยเขาเทิร์นจัว
นี่เห็นไหม
เขาได้บ้านหนึ่งเอามือเข้าโซหนึ่งใบ
อืม
อืม อืมตัดใจมึงเข้าไปแล้วกัน โม่สาม
อืม
ขึ้นมือ
ว้าว
เก้าพัน
เข้าเลย
จบ
ยืนเท่าไหร่เก้าป่ะ
เก้าเก้าเก้าโปรเทคดิ
อืม
ไม่ใช่ฟอส มีแต่ฟอสเท่านั้นแหละที่มันยืนหมื่นนะ
เออ
ตียากที่หมาย
สองมาตรฐานเหรอ เก้าพัน
สองแล้วใช่ไหม
สองแล้วสองแล้ว
อ่อนแอจริง
เออมันอ่อนแอ มันอ่อนแอมันนึกเป็นอย่างนี้ไง
อืม
เข้า
ไป
แมงคีไม่คีเลิกเล่นใช่ไหมเทิร์นจั่ว
ๆพวกแกมันไม่มีพลัง
แกพลังมันต่ำต้อย
แกมันไม่มีพลัง
อืม
เอาพลังไปเลย
เข้าสู่ด้านมืด
อะไรวะเนี่ย
เอาพลังไป
อะไร
Into the dark side
ดูหน่อย
บวกสองพันตามการในหลุมอะ
ว้าวลงแวนก็ได้ว่ะ
มันลงได้แต่แวนไอสัตว์
โอ้
ที่อื่นลงไม่ได้ มันลงได้แต่แวนอย่างเดียว
โอ้ไม่สามารถถูกเราคอได้เลย
เออก็บอก
Welcome to the dark side.
ลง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  อ่าดีทาเองโม่สองบวกตัวหนึ่งหมื่นมึงเอาไปอีกหมื่นหนึ่งโม่อีกสองนี่ เป็นไงล่ะ
อ่าอ่าอ่า
แต่ก็ เดี๋ยวไม่มีตัวเล่นว่ะ
มันมันขุดจากหลุมขึ้นมาได้ปะ
ได้ได้ได้
หมายหมายถึงขุดขึ้นมือนะไม่ได้ขุดจาก
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อ
คัดลาดคัดลาดบายตัวเอง
อืม
แล้วก็ชุบตัวเองขึ้นมา ชุบอันนี้
ไงเดี๋ยว
หงายแดมหนึ่ง
คุณพี่เขาให้จั่วเรา
ฮะ
คุณพี่เขาให้จั่วเรา
จั่วอะไรล่ะ
คัดลาสอะเวอร์ชันก่อนอะ
ถ้ารับ เอ้ยมันต้องมันต้องมันต้องโม่หนึ่งแล้วลืมลืมลืมโทษโม่อีกหนึ่งอันนี้จะเป็นห้าใบหมื่นหนึ่งพอดี สามหมื่น สามหมื่น สองหมื่นสามหมื่นแปดแวนการ
ใครมันจะไปกันว่าเข้าที่ เออ
ฮิวดิเนี่ยเห็นป่ะฮิวเออ
เออมังกรกระโดดไปวะ
เออ เฮียบ้าพลังอยู่
อยากขุดได้เลยอ่ะ
เออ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 
ร้องไห้นะ
รอชุดหน้าไงเดี๋ยวมันก็มีของเล่นเยอะแยะเพลมูนเลย
โอ้โห
ชาโดเลยดา ดามันไม่ได้เล่นเพลกับชามันไม่ได้เล่น
เหนื่อยใจ
เครียด เยอะเครียด
ใส่แล้ว
ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยนี่ขึ้นแมนอีกแล้วเหรอ โอ้รักมึงจัง
เออ โอ้พักก่อนตอนนี้
ก็ใบเดิม
อืมใบเดิมอ่ะ ตีดิ
หมื่นสอง
เออหมื่นสอง
สองได้
ตั้งไป อันนี้สิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกหมื่นสองเจ็ด
สองเจ็ด
สองขี
สามสอง
อืม
แอนดอ มาแล้วพระเอกมาแล้ว
ลูกผู้ชายคนดีฮีโร่
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง โซบาร์หนึ่ง ออกไปหันหารกันออกแล้วกัน ชุบหนึ่งตัวบวกห้าพันจำนวนเกียรติตัวที่ชุบ
อืม
อ่ะเบาๆ บวกหมื่นบวกหมื่นห้า
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดใบ แปด เอางี้เหรอวะ
อืมเอาเลยอ่ะ
ต้องเอา ความหนึ่งชุบเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าหลุมยังไม่ถึงสิบ
อืม
ลงปึ๊บแซกเอาไปหมื่นหนึ่ง
อืม
โม่สอง
อืม
อันนี้เป็นสิบเก้าหลุมตอนนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อันนี้บวกห้าพันบวกคีหลุมสิบละ
อืม
เออ มา
มาเล่นโปเกมอน
กูซัดแวนก่อนเลยแล้วกัน
นะ
สามสองสามสองบวกหก
พี่เอาตั้งแต่เมื่อวานแล้วเอาลอง
สามแปด สองคริ
มันหาได้ด้วยเหรอ
เช็ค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 ไม่มีอะไรบุญเชด
นี่เหรอ
บูบัตไม่มีอะไรโหดโลกลงชีพไหม
อืม
สิบเก้า ตัดตัวเล่นมันตัดตัวเล่น เอ่อ สามสามแมน
จำไม่ได้ ขายไปเยอะแล้วพวกลิซาดอนหมดออกหมดแล้ว มีคนมาเอาไปหมดแล้ว คือจะรับเอช
อือฮึ
อาร์ นะ อ่าตอนนี้มันกด
โอเค
แรงเป็นตัวแรง ใช่ ตอนแรกมันสองพันห้าสามพันห้าพัน อันอันนั้นมันใช้ไม่มี ตอนนี้ แต่ตอนที่ เอช อาร์ ออกไปแล้ว ไอ้ลุกไอ้ลุกมันออกแล้ว เออใช่ก่อนแล้วก่อน
แปดก่อน
มือแม่งเยอะชี้ไหม
อันนี้มันขึ้นเพราะว่าบล็อกมันไม่มีเลยใช่ไหม
เป็นไงบ้างพี่โควิด
อืม
บล็อกมันออกไปแล้ว
บวกหมื่นห้าบวกคีนะ
อืม เป็นไงบ้าง
สิบห้า
เฮ้ยมีแมจิกด้วย
อ๋อพี่แบงค์ฝากมาถามไม่มี มาถามว่าเอซี่
อือฮึ
ขายกับ Shopee ที่ไหนถูก
ก็บวกอือฮึ
เท่ากันไหม เท่ากัน คิดว่าเท่ากันนะ
เป็นสิบห้าสิบห้ายี่สิบเอ็ด
เท่ากันจะได้บอก
อืมยี่สิบเอ็ด
ต้องเยอะจังวะ
อืมสองเจ็ดสองที่
อ๋อปกติเล่นกับแบงค์วีเหรอ
เข้ามา เข้ามา
ก็เขาเป็นคนเจอของเก่ามาเล่นได้แหละ อ๋อ
เฮ้ยกวางว่ะ
หรือว่าไอ้จอมชวนจองไม่ได้ชวนชวนช่วงนี้จองของจองพอเลย
กวางโห
อืมยี่สิบเอ็ด
ขอหมื่น
อืม
นี่เท่าไหร่
สองสาม
สองสาม ยี่สิบเอ็ดสองหมื่นสอง คิดพลัง
สองสามเลย
ไม่เล่นเหรอพี่
ขอห้าพัน
ดูเฉย
เข้า
อ่า
ใช่
ไหน แตนดอ
ได้ปะ
สกิล
แต่ไฟไม่มี ใน Shopee ถูกกว่านะ
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง โซดา
ถูกกว่าทุกใบเลย อ๋อมันมีจะถูกกว่าบางใบแพงกว่าบางใบ
ชุบ
จะปรับให้มันเท่ากันเลยได้
เล่นแบบ เดี๋ยวผมเล่นต่อจากพี่
อืม หมื่นห้า
อืม
บูบัต
จะเท่ากันเลย
ตีไปเก้าพัน สามแปดสองปี
ไป ได้เลย
อืม
จีจีเนาะ
อืมอืม
อันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองสอง
สิบสามร้อย
โอ้โห
สี่ สองสี่สามหกแวน
ทำราคาอยู่
โอ้โหใครบอกกันเลย
จบจบจบ
ดีทายตัวเองปะ
ตาย
ดีที่ปรับราคาไม่ทันตาม Shopee บางทีหน้าร้านก็ไม่ทันเนี่ย
แม่งฟาดตุ้มตุ้มตุ้มมังกรไอ้เหี้ย
หน้าร้านเพราะว่าถ้าถ้าถามแบบ ไม่รู้
ไอ้เหี้ยเออให้มึงมีทุกเทิร์นเลยเนาะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเอาว่ะ เพราะว่าเกรดสามก็พอใช้สองรอบเนี่ย
ไฟหมดแล้ว ไฟมีครับแต่ต้องสั่งนะ
ไปสองรอบสองรอบ
โคตรเอา วางสองตัวใช้สองรอบ
เขาบอกว่า Shopee สี่ร้อยแต่เหล็กน้ำสามร้อย ทำมาไม่แพง ทำไมไม่ตรงนะ ใช่ไม่ตรง
บาย
ต้นหนัง
ไม่เจออีก
นั่นแหละ
อันยาที่แจม
เจอวะ
เออเจอใบหนึ่งเจอสองใบโอเค
มันไม่ทรยศเลย
หรือว่ารอบเมื่อกี้บวกหมื่นเฉยๆไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ร้องไห้อะ
มันแบงค์มีบอกเท่าไหร่วะ ตอนติดแบงค์มีบอกว่า
เฮ้ยมีโปรเทคต้องสองใบใช้คุ้มแน่นอน
แน่นอน
มันต้องปาแล้วล่ะ
แน่นอนอยู่แล้ว
อันนี้สามเจ็ดแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งคิดอยู่ มาหนึ่ง สี่สามเจ็ดนั่นแหละ
ข้างลานเนาะ
อืม พีจีเยอะจังวะ
เฮ้ยแน่นอนไอ้เหี้ยมึงไม่น่าถามกูมึงดูตัวเองก่อนมึงบอกพีจีเยอะจังวะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่วินข้ามการได้
ตัวอะไรห้ามกัน
ตัวแรงเก็ตตายอ่ะ
เดี๋ยวครับนี่นอนหลุมอยู่เนี่ย โดน
เอ้วันนี้สิ่งที่เอามาสุดท้ายนะ
ชุบแม่งเนี่ย
อืม
ว้า รูบลัดอีกแล้วไปแค่นี้แหละบูบัตเก้า
มอนเล่นกันอะไร
แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อน
ลูมอนเล่นกันอะไร
ในหลุมไม่มีโอ้โหแล้วแม่งไม่มีบูบัตด้วยนะเขียนที่หมายเก้าพัน ไม่งั้นตีสิบสามได้
ทำไมวะมันต้องมีตัวมันเองเหรอ
เออในหลุม สามแปดสองขีด
ต้องกัน
ก็กัดกันทุกเทิร์นแหละที่หมาย
ต้องกัน
ชี้พลังข้าง
เราตายแล้วต้องกันอีกแล้วเนี่ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบแปดสามสิบหกสามสิบหก สามสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นสองคิ
ไปเลย
กูตายก็ได้
ไม่มาทุกเทิร์นเลยหาย
ตัวแม่งใหญ่ตัวแม่งใหญ่
อ่าโปรเทคตีกันนะเนาะ
เหี้ย
ไอ้นี่ก็ตัวใหญ่ไว้นี่ไอ้นี่แม่งใหญ่เรื่อยๆไอ้เหี้ยเดี๋ยวใหญ่เดี๋ยวใหญ่เดี๋ยวใหญ่ เอาอะเอาอีกแล้วอะ
มาแน่นอน ของอย่างงี้ มันไม่น่ามีแล้วอ่ะ บวก
จั่วขึ้นมือไปหมดแล้วมันจะมีได้ไง
ใช่มันจั่วขึ้นมือหมดแล้วมีใบหนึ่งมีใบหนึ่ง
เอาอะ เหี้ยกาดกันหน้ามืดเลยแต่ละข้าง
แตกมันแตกอ่ะ
เออ มีแตกกันบ้างอ่ะคิ้วอ่ะ
บวกหกบวกหก
เออ
แป๊บนึงมือกูกี่ใบวะโอ้โหกี่ใบสี่ใบ เดี๋ยวได้มาเดี๋ยวก็บวกพลัง
โอเค บวกหกนะ
ก็จะเป็น สาม
เอามึงตีมาก่อนแวนไลท์ปะ แวนไม่ได้ไลท์
ไม่ได้ไรไม่ได้ไรไม่มีคีย์ไม่คีย์เดียวคีย์เดียวคีย์เดียว
แต่ไส้มันต้องเป็นคิวมอน
พีจี
เพราะมันจะได้ยิง
ไม่มีคีย์เดียวก็หลอกก็ได้ว่ะ
มา
แดมเท่าไหร่
แดมห้า
สามห้า อืม เอาไปเลย
เท่าไหร่
อันนี้บวกไป
สองหมื่นสามหมื่น
สามสามหมื่นหกอ่ะบวกไปสามหกเบสสองหมื่น
ให้เราหน่อยดิ สามหก
ห้าหก
ห้าหก
ห้าหกสองที
ห้าหก สี่ เท่าไหร่นะ
ห้าหก
ห้าห้าหกสาม สามสอง
อืม
สามสอง
บล็อกเกอร์
หก
ไม่ต้อง
หกสอง เออหกสองเออ
อันนี้
เพราะถ้าถ้าไม่สารมันไม่ได้ใช้
อันนี้เบสยี่สาม
เออฮะ
เบสยี่สามเอาไปสองหมื่นสี่สาม
สี่สาม
อืม
เท่านึงนะ สองหมื่นเป็น สามสามไอ้เหี้ยไม่พอ ตาย